Devil หรือปีศาจฉายในปี สองพันสิบ กำกับโดย จอห์น เอริก ดาวเตัน อำนวยการสร้างโดย เอ็ม. ไนท์ ชยามาลาน เป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญเหนือธรรมชาติที่ออกฉายในปี สองพันสิบ ภาพยนตร์ได้ติดตามผู้คนแปลกหน้า ห้า คนติดอยู่ในลิฟต์ของอาคารสูงในฟิลาเดลเฟีย และเมื่อความตึงเครียดและความหวาดกลัวทวีคูณมากยิ่งขึ้น ในไม่ช้าพวกเขาก็ค้นพบว่าหนึ่งในนั้นคือปีศาจที่ปลอมตัวมา Devil ก็มีเรื่องราวเริ่มต้นในการทำอัตวินิบาตกรรมของใครบางคนที่สร้างบรรยากาศที่น่าขนลุกตลอดช่วงที่เหลือของเรื่องเลยนะครับ จากนั้นนะฮะคนแปลกหน้าทั้งห้าคนเนี่ยประกอบด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ช่างเครื่อง พนักงานขาย หญิงชรา และหญิงสาว ทั้งหมดนะฮะได้ขึ้นลิฟต์ตัวที่หกพร้อมกัน และก็พบว่าตัวเองติดอยู่ในลิฟต์ที่ทำงานผิดปกติ ไปติดอยู่ระหว่างชั้น ยี่สิบ กับชั้น ยี่สิบเอ็ด ครับ แม้ทั้งหมดนะฮะจะพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ทีมรักษาความปลอดภัยของอาคารกลับไม่สามารถช่วยเหลืออะไรพวกเขาได้เลยนะฮะ นอกจากการสื่อสารทางเดียวก็คือ ได้แต่มองเห็นภาพทั้งหมดจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ ใช้ไมโครโฟนที่สามารถพูดได้อย่างเดียว โดยไม่สามารถรับฟังอะไรจากในลิฟต์ได้เลยครับ ทุกครั้งนะฮะที่ไฟดับลงเพียงชั่วขณะ และเมื่อไฟติดขึ้นก็จะปรากฏว่าคนในลิฟต์เนี่ยถูกอะไรบางอย่างจู่โจมอย่างโหดเหี้ยมครับ และก่อนที่สถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะเลวร้ายลงไปมากกว่านี้ เพราะคนในลิฟต์เนี่ยเริ่มเสียชีวิตไปทีละคนเรื่อยๆครับ นักสืบบาวเดนนะฮะจึงทำการสืบค้นประวัติของคนทั้งห้าคนในลิฟต์ก่อนจะพบว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีประวัติดีอะไรมากมายนะครับ และคนเหล่านี้นะครับก็มีอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวพันกันด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะรักษาความปลอดภัยนายหนึ่งก็เชื่อว่าสิ่งที่เห็นในลิฟต์เนี่ยอาจเป็นการกระทำของปีศาจซึ่งคนในลิฟต์เนี่ยก็เชื่อเช่นนั้นครับ และเมื่อความสงสัยความหวาดระแวงเข้าครอบงำพวกเขาในลิฟต์นะฮะก็พยายามอย่างยิ่งที่จะค้นหาว่าใครคือปีศาจและจะหนีจากสถานการณ์อันน่าสะพรึงกลัวให้ได้ก่อนจะไม่เหลือใครไปได้อย่างไร ก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชม Devil หรือปีศาจกันต่อเอาเองได้เลยนะครับ โครงเรื่องของ Devil เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ เพราะมันเล่นกับแนวคิดเรื่องพลังเหนือธรรมชาติ และก็แนวคิดเรื่องพลังของความชั่วร้ายที่มันซุ่มซ่อนในสถานที่ที่ไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝันมาก่อนครับ พื้นที่จำกัดของลิฟต์นะฮะช่วยเพิ่มบรรยากาศที่น่าสงสัยความน่าอึดอัดทำให้เกิดประสบการณ์การรับชมที่น่าสงสัยและขนลุกไปพร้อมกันได้เลยนะครับ การแสดงของนักแสดงทุกคนก็น่ายกย่อง สร้างความตึงเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครเด่นหรือด้อยไปกว่ากัน สามารถยกระดับความน่าเชื่อถือให้กับหนังเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ แม้ว่าภาพยนตร์เนี่ยนะฮะจะมีช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นโดยเฉพาะความกดดันของคนในลิฟต์ที่ทำได้ดีมาก แต่บางฉากเนี่ยอาจจะดูยืดเยื้อจนเกินไปบ้าง จึงส่งผลให้เกิดความสงสัยลดน้อยลงในบางครั้งนะครับ นอกจากนี้นะฮะพัฒนาการของตัวละครบางตัวยังให้ความรู้สึกถึงความตื้นเขิน พลิกความคิดได้ไวเกินไป และควรมีความลึกของความเชื่อมโยงกับการต่อสู้ของพวกเขาให้มากขึ้นครับ ในภาพยนตร์นะฮะสามารถจับภาพบรรยากาศที่มันมืดมนและน่าขนลุกได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยการใช้การจัดแสงและการถ่ายภาพยนตร์เพื่อเพิ่มความรู้สึกความหวาดกลัวครับ การตัดสลับฉากนะฮะเป็นครั้งคราวและฉากที่เข้มข้นทำให้เกิดความรู้สึกตึงเครียด แต่บางคนอาจจะพบว่าองค์ประกอบเหล่านี้คาดเดาได้ง่ายและซ้ำซากไม่น้อยครับ ชอบการนำเรื่องของบาปและการสำนึกบาปมาใช้ และนำมาเป็นหลักของตัวละครที่ต้องรู้และยอมรับให้ได้ว่าบาปของตัวเองคืออะไรนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ต่างกับการสำนึกบาปหรือการยอมรับบาปของตัวเองนั่นแหละนะฮะ ซึ่งมันก็เหมือนกับการที่สารภาพบาปในตู้กับนักบวชให้เขาฟังนั่นแหละครับ และชอบมากนะฮะกับประเด็นความศรัทธาในพระเจ้า หรือความศรัทธาในการทำความดีการต่อสู้ระหว่างความดีกับความเลว มันก็เปรียบเสมือนการต่อสู้ระหว่างพระเจ้ากับปีศาจนั่นแหละนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ Devil ก็เป็นหนังระทึกขวัญเหนือธรรมชาติที่ดี ที่นำเสนอความระทึกใจ ความลึกลับ และแนวคิดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่แหวกแนวมากเกินไปนัก แต่ก็ประสบความสำเร็จในการทำให้ผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมในการเอาใจช่วยไม่น้อยครับ หากใครเพลิดเพลินกับความลึกลับเหนือธรรมชาติ พร้อมที่จะเจอกับความสยองขวัญและความกดดันนะฮะ Devil หรือปีศาจก็น่าจะคุ้มค่ากับการรับชมนะครับ ดังนั้นนะฮะทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Devil หรือปีศาจเอาไว้ที่ เจ็ดเต็มสิบคะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ และก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ